สวัสดีครับสถานการณ์ทั่วโลกมีความน่าสนใจในหลายที่แต่ว่าแอดมินให้ความสนใจเรื่องของเราก็คือเรื่องไทยกับกัมพูชามากที่สุดพยายามอธิบายตามจริงมาตั้งแต่ทีแรกอาจจะไม่ถูกใจใครหลายคนที่อยากให้รบอยากให้จบอยากให้เด็ดขาดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องอยู่กับความเป็นจริงความจริงที่ไม่ง่ายที่จะอธิบายด้วยเหตุผลได้ช่วงนี้มีการประชุม UNGA หรือว่าสมัชชาใหญ่ของสหประชาชาติแอดมินวิเคราะห์ไว้ว่าเขมรจะพยายามยั่วยุให้ไทยเปิดฉากโจมตีก็เพื่อนำเรื่องเข้าที่ประชุม UNGA เขมรก็มีความพยายามแบบนั้นจริงๆในการประชุม UNGA ไทยได้คิวปราศรัยหรือว่าคิวพูดในที่ประชุม UNGA ก่อนหน้าเขมรแอดมินบอกไว้ว่าพูดทีหลังได้เปรียบแต่ว่าไทยได้พูดก่อนเขมรทูตทางฝั่งไทยก็พูดได้ดีเป็นที่ชื่นชอบจำนวนมากวาทะทางการเมืองใช้ได้ภาษาใช้ได้เขมรพูดทีหลังก็ทำได้แค่บีบน้ำตาเรียกร้องความสงสารแค่นั้นมุกเก่าๆแต่มันก็ประมาทไม่ได้บางคนบอกว่าเรื่องของไทยกับเขมรในเวทีโลกไม่มีคนสนใจมากนักไม่มีใครมานั่งฟังก็ไม่ต้องสนใจจัดการเขมรไปเลยยังมีความคิดแบบพื้นบ้านอยู่ถ้ามันทำได้ง่ายไทยก็ทุบไปนานแล้วจนป่านนี้ยังไม่เข้าใจอะไรเลย ในขณะที่หลายคนยกย่องการทำงานของฝ่ายการเมืองในเวที UNGA ซึ่งจำเป็นมากในการอธิบายให้นานาชาติเข้าใจและได้โอกาสพูดในเวที UNGA แต่ก็มีบางคนในไทยมองว่าไม่เหมาะสมไม่เร่งด่วนไปพูดในฐานะอะไรสุ่มเสี่ยงต่อการขัดรัฐธรรมนูญโดนศาลจัดการอีกสรุปแล้วอะไรยังไงพูดก็ผิดคนที่พูดก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศในรัฐบาลของอนุทินซึ่งยังไม่ได้แถลงนโยบายกับรัฐสภายังไม่มีอำนาจเต็มตามกฎหมายก่อนหน้านี้นายกอนุทินปฏิเสธไม่ไปพูดในการประชุม UNGA เพราะยังไม่มีอำนาจเต็มแต่ว่าทำไมส่งรัฐมนตรีไปอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะยังไม่มีอำนาจเต็มเหมือนกันทีแรกแอดมินคิดว่าไทยจะให้ทูตประจำ UN เป็นคนพูดซึ่งอยู่ที่นั่นอยู่แล้วพอส่งรัฐมนตรีที่ไม่มีอำนาจไปก็มีคนหาเรื่องจนได้และเป็นฝ่ายทหารด้วยอันนี้มันก็น่าสนใจ นอกจากตั้งคำถามว่ารัฐมนตรีไปในฐานะอะไรแล้วยังบอกว่าเสี่ยงขัดรัฐธรรมนูญหมายถึงถ้าผิดก็ล้มรัฐบาลได้มันเป็นกติกาในรัฐธรรมนูญที่ออกแบบมาควบคุมนักการเมืองในขณะเดียวกันมันก็เป็นเครื่องมือในการทำลายฝ่ายตรงข้ามตั้งแต่ทำกับข้าวออกทีวีบ้างมีหุ้นในแผ่นพับบ้างเจรจาส่วนตัวบ้างโดนมาหมดคราวนี้ไปปราศัยหรือว่าไปพูดใน UN โดยที่ยังไม่มีอำนาจตามกฎหมายเอาให้เต็มที่ไม่ต้องทำอะไรแล้วบ้านเมืองไม่ไปไหน สรุปก่อนที่เราจะรบกับเขมรเรารบกันเองให้จบก่อนขัดแข้งกัดขากันตลอดไม่ได้นึกถึงประเทศชาติมากนักจ้องฟ้องจ้องทำลายฝ่ายที่ไม่ใช่ฝ่ายตัวเองหรือว่าฝ่ายที่ตัวเองไม่ชอบเขาบอกว่าการพูดในที่ประชุม UNGA ไม่เร่งด่วนการเร่งด่วนก็คือการสร้างกำแพงกันเขมร ถ้าเราจะพิจารณาตามจริงการสร้างกำแพงถ้าจะสร้างก็สร้างไปคนที่ไปพูดในเวที UN ก็พูดไปมันได้ไหมมันจำเป็นต้องอธิบายแม้ว่ายังไม่มีอำนาจรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการเพราะยังไม่ได้แถลงนโยบายตามพิธีรีตองมันให้อภัยกันได้ไหมมันหยวนหยวนกันได้ไหมในฐานะที่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติรู้ว่ามันไม่ถูกต้องแต่มันไม่ถึงขั้นส่งผลเสียต่อประเทศและไม่มีการเซ็นสัญญาหรือว่าเซ็นสนธิสัญญาอะไรก็แค่ไปอธิบายให้นานาชาติเข้าใจมันจะอะไรกันนักหนาแอดมินเคยพูดไว้ว่าเราเล่นการเมืองมากไปผู้ชมก็คงรู้แล้วมันเป็นสักอย่างนี้ทฤษฎีที่ว่าไทยรบกันเองแล้วใช้เขมรเป็นเครื่องมือมันก็ไม่เกินจริงส่วนเรื่องการสร้างกำแพงมันก็ยังทำไม่ได้นะตอนนี้ต้องเจรจาต้องคุยกันอีกนานกว่าจะตกลงกันได้50 ปี 100 ปีก็ว่ากันไปมันไม่ใช่จะทำได้นะตอนนี้ส่วนไหนที่ชัดเจนก็ทำได้เลยแต่ว่าทหารบอกว่าไม่แน่ใจก็ใช้รั้วอิเล็กทรอนิกส์ไปก่อนแล้วตอนนี้จะไปสร้างกำแพงมันก็ยังทำไม่ได้ แทนที่จะช่วยกันสู้ช่วยกันดูกติกาสู้ให้ชนะมาเอาแต่ใจอีกมันก็ดูไม่งามมากนักปัญหาชายแดนเขมรมันมีมานานจนพัวพันกันไปหมดผลประโยชน์เยอะยิ่งขุดยิ่งเจอมันไม่ง่ายอย่างที่หลายคนคิด นอกจากขัดกันเรื่องการพูดในเวที UN แล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ไทยทะเลาะกันเองโชว์เขมรเช่นมีการบอกว่าทหารไทยบนภูมะเขือขาดแคลนอาหารหนักกินแต่มาม่าปลากระป๋องพยายามสื่อว่าขาดการดูแลจุดประสงค์คืออะไรโจมตีใครก็ยังไม่แน่ใจสุดท้ายกองทัพภาคที่2รีบออกมาแถลงว่าทหารที่ภูมะเขือไม่ได้ขาดแคลนกองทัพดูแลอย่างเต็มที่ทุกแนวหน้าทั้งอาหารน้ำดื่มของจำเป็นมันก็ดูขัดแย้งกันเอาจริงๆการล้มรัฐบาลชุดก่อนถือว่าทำสำเร็จก็มาจากการประโคมข่าวแต่ว่าพอล้มแล้วได้รัฐบาลใหม่อาจจะยังไม่ถูกใจอยากล้มต่อหรือเปล่าก็เป็นไปได้ผู้ชมก็พิจารณาดูมันไม่ปกติอยู่แล้ว อีกเรื่องก็คือชาวบ้านทะเลาะกับทหารชาวบ้านอยากไปแสดงพลังปักธงชาติในพื้นที่ที่ทหารควบคุมอยู่แต่ว่าทหารไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ก็เกิดการเถียงกันสุดท้ายชาวบ้านงอนหรือเต็นท์ที่ทำอาหารให้กับทหารออกไปงดการช่วยเหลือซึ่งมันก็เข้าใจได้แต่ว่าดูเหมือนเขมรจะดูอยู่แล้วก็ยิ้มมุมปากก็ต้องรับฟังเหตุผลด้วยต้องแยกแยะและชาวไทยต้องใจเย็นลงมานิดหน่อยแต่มันจะไปเข้าทางเขมรได้แต่ว่าวันนี้มีเรื่องที่ชาวไทยต้องสะใจ หลังจากที่อึดอัดมานานจากการเปิดเผยว่าเขมรล้ำพื้นที่ในจังหวัดตราดนอกจากคาสิโนที่ทมอดาซิตี้ที่สร้างล้ำเข้ามา50 เมตรอันนี้เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์แต่ว่าเขมรไม่มีสิทธิ์สร้างตามข้อตกลง MOU เรื่องนั้นเรื่องใหญ่มีแนวทางแก้ปัญหาอยู่3แนวทาง 1. รื้อออกไป 2. เจรจาพื้นที่ 3. ใช้ประโยชน์ร่วมกันล่าสุดทางทหารเรือผู้รับผิดชอบพื้นที่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะใช้ประโยชน์ไหมแต่ก็ไม่ให้ใครเข้าไปพื้นที่แต่ว่าเจรจากดดันให้เขมรรื้อเองเพราะว่าเขมรสร้างเองส่วนถนนสี่เลนที่ไทยสร้างเข้าไปแอดมินคิดว่าคงไม่รื้อเอาไว้ขนผักต่อไปเพราะสร้างมาตั้งแต่นานแล้วอนุมัติกันมานานมากแล้วเป็นเกมยืดเยื้อแน่นอนจริงๆทุนจีนสร้างอาคารใหม่หรือของเก่ามันก็จบไม่ให้มันล้ำเข้ามาเสียน้อยเสียยากยังไงไปล้มโครงการทั้งหมดไม่ได้อยู่แล้วก็หาทางใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้การที่จะสร้างรั้วสร้างกำแพงปิดสนิทชายแดนเขมรมันแทบเป็นไปไม่ได้ทั้งทฤษฎีและก็ปฏิบัติแต่ว่าส่วนไหนพอทุบได้ไทยก็ต้องทุบ คาสิโนอยู่ที่บ้านท่าเส้นส่วนอีกจุดก็คือบ้านชำรากที่มีการล้ำเข้ามาและเป็นข่าวก่อนหน้านี้ทางนาวิกโยธินอธิบายว่าทำหนังสือประท้วงไปแล้วและเขมรออกนอกพื้นที่ไปแล้วแต่ยังไม่ได้รื้อบ้านและกบหลุมเพาะโดยคำที่ต้องการจัดการเรียกความเชื่อมั่นมีผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่รับตำแหน่งแล้วแต่จะเป็นทางการวันที่1ตุลาคมแต่ว่าตอนนี้ร้อนแรงร่วมดำเนินการทวงคืนแผ่นดินไทยตรงข้ามบ้านหนองรีตำบลชำรากจังหวัดตราดก็คือบ้านสามหลังที่ตชด.เขมรมาอยู่มาขุดหลุมเพาะทิ้งไว้ มีข่าวออกมาว่านาวิกโยธินลุยรื้อบ้านสามหลังที่บ้านชำรากยึดแผ่นดินคืนก็นึกว่าทหารไทยบุกรื้อบ้านสามหลังทุบทิ้งแล้วยึดคืนพาดหัวข้อข่าวให้คิดแบบนั้นพอเข้าไปดูรายละเอียดข่าวผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่สั่งวางกำลังพร้อมเข้ารื้อบ้านสามหลังเองหลังจากยื่นข้อเสนอให้เขมรรื้อแล้วแต่ว่าทางเขมรรื้อบางส่วนอธิบายเพิ่มเติมมี3หลังกับหลุมคูเลตเขมรรื้อไป2หลังกับกบหลุมคูเลตส่วนอีก1หลังเขมรไม่รื้ออ้างว่าเป็นบ้านชาวบ้านและเขตแดนไม่ชัดเจนภาพที่มีการรื้อเขมรเป็นคนรื้อไม่ใช่ไทยรื้อนะครับเขมรรื้อไป2หลังแต่ว่าไทยวางกำลังเตรียมรื้อหลังที่เหลือเขมรผวาไทยเอาจริงแน่ผบ.ใหม่เอาจริงแน่ ก็เพราะว่าต้องการฟื้นความเชื่อมั่นมันเป็นแบบนี้หลายคนฟังเป็นไทยบุกลื้อแล้วยังไม่ลื้อนะครับแต่ว่าลื้อแน่เขมรจะเอาอย่างไรอย่างน้อยเขมรจะเสียงอ่อยมากขึ้นขึ้นอยู่กับท่าทีของฝ่ายไทยด้วยเราก็ต้องติดตามต่อไปวันที่10ตุลาคมบ้านหนองจานจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องติดตามด้วยเคลียร์ไปทีละจุดแยกกันเดินรวมกันตีมันจะได้ผลหรือไม่